บุคคลที่เห็นพระเยซูเจ้าก็เห็นพระบิดาด้วย ในวันที่อัครสาวกฟิลิปขอร้องพระเยซูเจ้า ให้เขาได้เห็นพระบิดา พระองค์สอนอัครสาวกฟิลิปว่า ใครที่เห็นพระองค์ก็เห็นพระบิดาด้วย พระวาจาของพระเยซูเจ้าทำให้คนยิวรับไม่ได้ เพราะในพระคัมภีร์โมเสสขอร้องพระเจ้าว่า “โปรดให้ข้าพระองค์ได้เห็นแสงสว่างของการประทับของพระองค์เถิด” พระเจ้าตรัสว่า “เราจะไม่ให้เจ้าเห็นพระพักตร์ของเรา เพราะไม่มีใครที่เห็นพระพักตร์ของเราแล้วยังมีชีวิต” กระนั้นก็ตามพระเยซูเจ้า พระบุคคลที่สองในพระตรีเอกภาพมารับเอาร่างกายและให้โอกาสแก่มนุษย์ได้เห็นพระพักตร์ของพระเจ้าและไม่ตาย ทำให้มนุษย์อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น ยิ่งกว่านั้น พระองค์ยังยืนยันว่า พระองค์ประทับอยู่กับมนุษย์เราที่เปิดใจต้อนรับพระองค์ และจะอยู่กับเขาตลอดชีวิตของแต่ละคน จากพระวรสารโดยนักบุญมัทธิว บทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบ กล่าวว่า จงรู้เถิดว่า เราอยู่กับท่านทุกวันตลอดไปตราบจนสิ้นพิภพ สิ้นพิภพ สิ้นพิภพ พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng